เกษตรกรดีเด่นด้านการประมง สาขาอาชีพการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด ระดับจังหวัดยะลา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานประมงจังหวัดยะลา
ได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกพงศักดิ์เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเทศบาลนครยะลาต่อไปนะครับ
อืมไม่ธรรมดานะที่นี่เขามีซอฟต์พาวเวอร์เป็นของเขาเอง
นะ ครับเพราะในตลาดไม่มีขายแน่นอนไม่มีตั้งตามแผงไม่มีแน่นอน
ผลยอด
ปลาพลวงชมพูเป็นปลาที่มีศักยภาพในการสร้างอาชีพ
ไม่มีเลย
สร้างรายได้ โดยสามารถสร้างมูลค่าและเป็นตัวแปรสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน สร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน
ติดตามพวกเราไปเยี่ยมชมฟาร์มเกษตรกรดีเด่นของจังหวัดยะลากันค่ะ
แนวคิดที่มาเลี้ยงปลาพวงชมพู
ค่ะค่ะ
นะตอนนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือได้ชิมเคยได้ทานเมื่อหลายปีที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รสชาติดี
ค่ะ
เนื้อแน่นทานได้ทั้งเกล็ด
ค่ะ
ครับมันหายาก
อ๋อค่ะ
นะครับ การการที่จะทานปลาตัวโตๆและทานได้ทั้งเกล็ดนี้
อืม ค่ะ
แทบจะไม่มีเลย
ค่ะ
นะครับ เลยเกิดความสนใจ
ค่ะ
ตั้งใจอยากจะมา เพาะเลี้ยงอยากมาเลี้ยงเองนะครับสระว่ายน้ำเดิมอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับสระว่ายน้ำซึ่ง หลังๆนี้ไม่แทบไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้งานค่ะ
การศึกษา
ค่ะ
ครับศึกษาหาความรู้ข้อมูลนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทางเบตงเขาเป็นระบบน้ำจากธรรมชาติใช่ไหมครับระบบน้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำแล้วก็ทำเป็นขั้นบันได
ค่ะ เอา ค่ะ ค่ะ
แต่ระบบในตรงนี้มันไม่ได้เลยเป็นที่ราบลุ่ม
ค่ะ เป็นที่ราบลุ่มค่ะ
ครับก็เลยศึกษาว่าเอ๊ะหาวิธีการยังไง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุด
ค่ะ
อาจจะต้องใช้ปั๊มน้ำสูบน้ำเพื่อให้น้ำหมุนเวียนเพื่อให้เกิดออกซิเจนให้ ให้บ่อเราสะอาดน้ำไหลเวียนตลอดนะครับเลยศึกษาหาความรู้ตรงนี้ครั้งแรกก็ติดต่อหาพันธุ์ปลาจากศูนย์ที่ทานโตนะครับก็ทดลองเลี้ยงรุ่นแรกสามร้อยตัวรุ่นแรกนะครับก็เขา
ค่ะ ค่ะ
อัตราการรอดสูงมากนะครับ
ปัจจุบันมีเลี้ยงปลาชมพูทั้งหมดกี่บ่อคะ
ทั้งหมด ห้าบ่อครับบ่อละประมาณหกร้อยตัวพลังงานสะอาด
ค่ะ
พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเลยติดตั้งโซลาร์เซลล์
ค่ะ ค่ะ
พลังงานโซลาร์เซลล์ห้ากิโลวัตต์ก็เพียงพอเลยครับกลางวันนี้แทบจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าเลย
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะใช้เวลาเลี้ยงประมาณเท่าไหร่คะถึงจะสามารถจับขายได้
สามปีครับแต่ผมนี้รุ่นแรกนี่ก็เกือบแล้วเกือบแล้วครับ
สามปี ค่ะ ค่ะระหว่างรอปลาพวงชมพูเจริญเติบโตเนี่ยท่านได้นำปลา อ่า
ปลาอีกชนิดหนึ่งที่รอบเร็วกว่า
ค่ะ
ผมเอาปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนนะคะ
หรือปลาชะโอนบ้านเรานะครับ
ค่ะชบาจะโอนค่ะ
ราคาก็สูงพอสมควร
โอ้ค่ะค่ะ
ครับก็มันรอบเร็วหกเจ็ดเดือนก็ได้แล้วมีมีออเดอร์มาล่วงหน้าเลยเอาพันตัวพันตัวก็มาจับอีกครั้งละพันตัว
ค่ะ เป็นเหมือน pre-order ใช่ไหมคะอ๋อ
ก็ ครับก็ไปส่งตามหาดใหญ่พัทลุงแถวแถวนี้นะครับ ชุดนี้ชุดแรกเลย น้ำหนักประมาณตัวละ หนึ่งจุดห้า แต่ยังไม่ได้ มาตรฐานคุณภาพต้อง หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด ถึง สองกิโล นะครับ สองร้อย สองร้อยโลประมาณสองร้อยโลไม่ใช่สามร้อย ตกกิโลละ พันสองร้อย ถ้าเราขายได้ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นี้ก็ บวกลบคูณหาร ได้อยู่ครับ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะมีปลาเฉพาะถิ่นชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าปลาพลวงชมพูหรือว่าปลากือเลาะนะฮะเนื้อปลามีรสชาติดีแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดโดยเฉพาะตลาดต่างประเทศราคากิโลกรัมหนึ่งเนี่ยหลายพันบาทเลยนะฮะ
ความเป็นผู้นำการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในด้านสังคม ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลนครยะลา ตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานร่วมกับเทศบาลนครยะลา ให้ความสำคัญและเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์กับเทศบาลยะลา
เวลานี้ไว้ให้เข้าเปิดกี่โมงปิดกี่โมงสลับกับ ระบบน้ำหมุนเวียนที่ให้ออกซิเจนนะครับตรงนู้นก็มีครับ
ก็ตั้งเวลา
ครับแต่ละบ่อเลยอันนี้ก็มีทุกบ่อนะครับ ตั้งเวลาปิดเปิดสองตัวเลยครับ
ปั๊มจุ่มสองตัว
อันนี้ ยู วี คือเปิดตลอดเลยไม่ได้ใช้เลยเปิดเปิด
อ๋อเรามีระบบ ยู วีด้วยฆ่า
ครับครับ
มีระบบ
เชื้อ
แสงยู
ระบบ
วี ใช่ครับ
อ่า
ฆ่าเชื้อฆ่าตะไคร่น้ำมันแปดสิบตันใช่ไหมแล้วก็เราเราแบบเดือนหนึ่งเราล้างครั้งเดียว ใช้น้ำน้อยมาก น้ำเขาจะใสสะอาดอยู่เราก็แค่มาล้าง
อ๋อล้างล้างในล้างในที่กรองเนี่ยไม่ไม่ใช่ล้างบ่อนี้ใช่ล้างระบบนี้ล้างระบบ
ล้าง ล้างล้างกรองล้างกรองพวกนี้ ใช่ครับ ล้างแล้วก็เอามาใส่ใหม่ใช้น้ำน้อยมาก อันนี้ไฟ
สำรองด้วย
กระแสไฟจากโซลาร์เซลล์
ตรวจสอบได้ไหม
อาจจะครึ่งครึ่งแต่ถ้าแดด เปรี้ยงเต็มเต็มตอนเที่ยง
เปิดเดี๋ยวพี่แพท
แทบไม่ต้องใช้ไฟหลวง
ทีนี้อยากอยากจะสอบถามอ่าเรื่องการใช้ timer มาประยุกต์ใช้กับประยุกต์ใช้กับการให้อากาศในบ่อปลาค่ะ
ใช่ครับ
ท่านมีแนวคิดเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็มันมันช่วงเวลากลางคืนหรือกลางวันระบบ การให้ออกซิเจนนี่มันจะต่างกัน
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
เราเราต้องใช้ในแต่ละบ่อนี้ต้องใช้อุปกรณ์สามตัวนะครับปั๊มจุ่มที่ปั๊มน้ำแล้วมาทำเป็นน้ำตกน้ำไหลอะไรเพื่อสร้างออกซิเจนเครื่องมันก็มีการพักใช่ไหมครับเลยแต่ละเครื่องแต่ละเครื่องนี่คือตั้งเวลาไว้ให้ทำงาน
อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
หกชั่วโมง
ค่ะ
พักหก
ค่ะ
แล้วอีกเครื่องหนึ่งก็ทำงานต่อ
อ๋อค่ะ
สลับกันไปสลับกันมา
ทีนี้หนูก็อยากทราบว่าในฟาร์มระบบปิดเนี่ยค่ะมีระบบ ระบบการบำบัดน้ำหรือการอ่ากรองน้ำก่อนที่จะออกไปสู่อ่าบริเวณข้างนอกยังไงอะคะ
อ๋อครับใช้ ใช้แรงงานครับบำบัดน้ำก่อนก่อนออกไปข้างนอก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการล้างบ่อกรอง
ค่ะ
ทุกๆทุกเดือนนะครับ ก่อนออกไปข้างนอกเรามีบ่อพัก ก่อนก่อนน้ำที่จะออกไป
ค่ะ บ่อพักน้ำที่จะปล่อยออกไปข้างนอก
ครับ ครับให้ตกตะกอนแล้วเราก็มาเก็บเศษตะกอนตรงนั้นออกไป
ค่ะ อันนี้ไม่ไม่มีปัญหากับสิ่งแวดล้อมค่ะค่ะเป็นฟาร์มที่
ไม่มีครับไม่มีปัญหากับชุมชนไม่มีปัญหากับอะไรทั้งสิ้น
ค่ะยะลาของเราเนี่ยควรจะพัฒนาไปในด้านไหนและมีการจะมีการสนับสนุนอย่างไรคะ
ครับก็ยกตัวอย่างปลาพลวงชมพูนะครับเป็นเป็นปลาประจำถิ่นจังจังหวัดยะลาซึ่งปลาชนิดนี้มีราคาสูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็การการใช้ทุนอาจจะมีใช้ใช้ทุนมากนิดหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ผมก็เลยส่งเสริมให้เพื่อนเพื่อนที่สนิทกันโดยเฉพาะคุณประธานกลุ่มตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เริ่มเลี้ยงแล้วก็มาดูงานจากผมนะครับแล้วก็ได้ได้ทำการเริ่มเลี้ยงไปตามระบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามที่กรมประมงมาส่งเสริม
ค่ะ
ก็ต้นแบบก็คือพี่โอเดิมเราก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วเคยเที่ยวเคยกินก็เคยไปกินปลาพวงชมพูแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
รุ่นแรกจะเลี้ยงห้าร้อยตัวเป็นการทดลอง ทดลองแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เลี้ยงไม่ยากเพราะว่า ดูแลอัตราการตายเหมือนที่พี่ว่าแทบจะไม่มีอ่ะแต่อัตราการตายรอดรอดดีแล้วอาหารก็กินดี
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีปัญหาเรื่องเลี้ยง ก็เลยมาเพิ่มอีกรุ่นหนึ่ง
อ๋อ
สองพันตัว
ค่ะ
ตอนนี้ก็ขยายเป็นสามบ่อ
ระยะเวลาเท่าไหร่ล่ะคะ
ประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปีค่ะ
ตอนนี้ก็มีการรวมกลุ่มนะครับของ ปลาพวงชมพูแล้วก็มีประมาณเจ็ด เจ็ดคน
เป้าหมายของอำเภอเมืองกะว่าจะได้สักสองหมื่นตัว นะครับแล้วก็มีมีการสนับสนุนจากกรมประมงอยู่แล้วจากประมงจังหวัดประมงอำเภอนะครับ แล้วก็ โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครยะลาได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกธงศักดิ์ยิ่งชนเจริญซึ่งท่านติดต่อเรื่องผลไม้ส่งไปประเทศจีนผลไม้ ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดยะลาลองกองทุเรียนนะครับและตอนนี้ท่านก็ใส่ปลาพวงชมพูชนิดนี้เข้าไปด้วย เป็นการส่งเสริม ให้มีตลาดรองรับปลาชนิดนี้นะครับถ้าติดต่อจีนได้นี่ไม่ต้องห่วง
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
นะครับ
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ